อ่ะก็คือต้องยึดกฎหมายเป็นหลักเมื่อทำหน้าที่เป็นผู้ออกกฎหมายใช่ไหมสรุปอย่างนั้นนะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ส่วนไอ้ที่มันถึงขนาดอายสุนัขข้ามทางม้าลายนั้นก่อนพาไปสักหน่อยหนึ่งนะ <laughs> อ่ะ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ครับครับ
เข้าใจเข้าใจอ่ะขอบคุณมากเลยคุณราเมศไว้มีโอกาสคุยกันครับขอบคุณนะฮะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ก็เป็นการแสดงความเห็น
แล้วผมก็รักสุนัขด้วยครับไม่เป็นไรหรอกครับ
ฮะ
ผมก็รักสุนัขด้วย
ไม่เขาบอกคุณไม่ปฏิบัติตามกฎ
อ๋อครับ
เออขนาดสุนัขยังข้ามทางม้าลายเลย
ก็เนี่ยแหละฮะคือภาษาของประเทศที่ ที่ไม่ได้เน้นเสรีภาพเนาะก็จะเน้นเรื่องกฎหมาย
อืม อืม
นะครับคุณประยุทธ์ก็ยึดอำนาจแล้วก็ทำกฎหมายให้ถูกคุณวิษณุก็ยึดกฎหมายทุกคนยึดกฎหมายหมดแหละครับ
อืม
โดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามกับกฎหมายว่ามันดีหรือไม่ดี
อ่า
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าก็เป็นเป็นภาษาของฝั่งอนุรักษ์นิยม
อืม
สังเกตไหมครับคนที่มาร้องเรียนผมเนี่ยเป็นตัวละครฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
นะครับ
ยังไง
ก็คุณศรีสุวรรณจันยานะครับ
อืม
คุณป้าท่านหนึ่ง
อืม
มนุษย์ป้าท่านหนึ่งที่พิษณุโลก
อืม
นะครับก็อยู่ในฝั่งอนุรักษ์หรือว่าพรรคอย่างประชาธิปัตย์
อ๋อคุณป้าที่ไปร้องจนกระทั่งคุณถูกร้องไปกกตใช่ไหม ที่ยกคำร้องไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ค่ะลองลองเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
หรือร้องเรื่องนี้
มาไม่ครับตอนนี้มีเรื่องใหม่แล้วครับก็มันเป็นตัวละครเดิมๆในฝั่งอนุรักษ์อะครับ
อืม
ที่พยายามจะบอกว่าตัวเองอะดีแล้วก็มีกฎหมายเป็นเป็นมาตรฐาน
เออ
นะครับแต่ถามว่าพอเราไปเรื่องอื่นนะครับหลักการพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการยกมือให้กับเผด็จการรัฐประหาร
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเนี่ยครับหรือแม้แต่ปปชเนี่ยจะร้องปปชผม
อืม
เอาผมเข้าคุก ศาลศาลตัดศาลบอกให้ปปชเปิดเผยนาฬิกาคุณประวิตรยังไม่เปิดเผยเลย
อืม
ใช่ไหมครับผมก็เลยมองว่าเราอยู่ในประเทศแบบนี้
อืม
ก็จะมีฝั่งหนึ่งอ้างกฎหมายเสมอแล้วก็มีผู้ร้ายที่ทำผิดกฎหมาย
อืม อืม
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชน
อืม เพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ
พร้อมครับ
เมื่อทำไปแล้วก็รับผิดชอบทำไมไม่รู้จักเลี่ยง
ครับให้ผมโฆษณาน้ำแข็งเนี่ยเหรอครับ
เอ่อจะพูดไงวะ
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยงานเปิดตัวคราฟต์เบียร์ก็ต้องเอาไอ้ไอ้กระดาษน้ำตาลมาห่อไว้ กลัวคนเห็นโลโก้ทีนี้โลโก้มันสวยครับพี่ยุทธ
ไม่ใช่คุณคุณนี่ชูตั้งขึ้นมาเลย
เป็นเป็นเป็นไก่ เป็นไก่ชนพระนเรศวร
เอาไปบอกอีก เป็นไก่ชนพระนเรศวร
ครับแล้วก็เป็นสีม่วงสีประจำจังหวัดด้วย
อืม
ทีนี้ผมจะไปห่อทำไมอะครับ ผมก็เลยอืม
เออ คือไม่ใช่ผมผมไม่ได้หมายถึงให้คุณเรียกคือบางทีเอาใช้บอกว่า เอ่อพิษณุโลกมีคราฟต์เบียร์แล้วแค่นี้กว้างๆได้ไหม
ได้ครับได้
เออ
ทีนี้แบบก็ อืมอาจจะนะครับก็
แล้วก็ไม่ต้องไปกินให้ดูอย่างนั้นน่ะ
ก็เหมือนผมไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับผมก็ไม่ได้เปิดใช่ว่าร้านนี้เปิดนะจ้าอย่างเงี้ยก็ลองกินให้ดูหน่อย
อืม
ครับทีนี้ผมกินแล้วผมก็บอกไม่มา มากินกันให้ทิมไปเลยผมก็ไม่ใช่ผมก็อ้าวกินแล้วนะอืมตรงปกนะเขาไม่หลอกเรานะมีมะม่วงด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ก็ทำแค่นี้เองครับพี่ยุทธ
ท้าทายนะ
อืม
ท้าทายกฎหมายไหม
ก็ ทำในขอบเขตที่ผมคิดว่าทำได้ก็แล้วกัน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าผมผิดก็ว่ากันไป
แต่ในโซเชียลไม่ได้เข้าข้างคุณเป็นส่วนใหญ่นะ
ก็ยังไม่ได้ทำสถิตินะครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็มั่นใจในสิ่งที่ทำไปว่า
ครับ แล้วพอเข้าไปดูคนไม่เห็นด้วยก็มีทั้งประชาชนด้วย
พร้อม
แล้วก็มีสังกัดกองทัพก็มี ครับ
มาจากไหน
ก็
ไอสังกัดกองทัพเข้ามาเกี่ยวอะไร
ครับก็เป็นหน่วยปฏิบัติการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชน
นี่คนมันกล่าวหาว่ามี ไอ โอ อ่ะ
มันก็มีมีทั้งสองแบบครับอันนี้พี่ยุทธอย่างนี้ เรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็น
คือบางทีเราเราพลาดหรือเราผิดไปเรายอมรับได้นะคนเราอ่ะ
ผมคิดว่ามีโอกาสผิดทีนี้ผมคิด
มีโอกาสผิดเออ
อ่าทีนี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วต้องมาถกเถียงกฎหมายข้อนี้กัน
อืม
แล้วไม่ควรจะถกเถียงในที่ลับควรจะถกเถียงในที่แจ้งไปเลย
อืม
ครับจะได้รู้ว่ามีคนมากมายที่โดนความอยุติธรรมกับเรื่องนี้เป็นพันๆคน
อืมอืม
ครับ
รอผลักดันกฎหมายสิคุณมีร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงใช่ไหม
ครับ
หมายถึงว่าถ้ารับเลือกตั้งกลับมานะที่ระยองนะ
ครับ
ไปผลักดันกฎหมายซึ่งมันก็ไม่ได้มันต้องมันไม่ใช่กฎหมายในสภานะไอ้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พรบนี่ใช่ไหม
พรบครับ
พรบก็ไปแก้กฎหมายก่อนสิ
แก้แก้มาตราได้ครับ
เออ
ก็ไก่กับไข่ครับพี่ยุทธ
แล้วคุณจะมีจินตนาการไหมจะแก้ยังไง
ก็มีหลายเรื่องเลยครับ
เอาเอาเรื่องนี้
ก็คิดว่า
เอาเรื่องโฆษณาเนี่ยคือมันถกเถียงกันมาต้องยาวนานแล้ว
อืม
อยากจะรู้ไอเดียของคุณปดิพัทธ์หรือก้าวไกลเป็นยังไงไอ้เรื่องควบคุมโฆษณาเนี่ย
ก็ผมคิดว่าเราตั้งต้นก่อน
อืม
ว่าในเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ผลิตได้อย่างถูกกฎหมาย
อืม
และเราอยากจะส่งเสริมให้มีการดื่มที่ปลอดภัย
อืม
เพราะฉะนั้นการโฆษณาให้ดื่มอย่างปลอดภัยและมีวัฒนธรรมการดื่มที่ดีอันนี้เป็นโจทย์ของประเทศ
อืม อืม
แล้วก็เป็นโจทย์ที่ต้องไปถึงทั่วโลกได้ด้วย
อืม
นะครับแต่ถามว่าเราจำเป็นต้องเป็นคนออกแบบเลยไหมเรามีรัฐที่เป็นศีลธรรมไหมว่าคุณต้องกินอย่างนี้นะเรียกว่าปลอดภัยคุณกินอย่างนี้เรียกว่าไม่ปลอดภัย เหมือนกองทุนสื่อสร้างสรรค์นะครับจะให้ทุนกับสื่อที่สร้างสรรค์ต้องเป็นแบบนี้นะก็เลยมีแต่เรื่องวัดวาอาราม
อืม งดเหล้าเข้าพรรษานี่คุณยังไป present ในช่วงเข้าพรรษานะ
ทีนี้มันก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วเราเป็นรัฐศาสนาหรือเปล่า นะครับเราเป็นรัฐเหมือนอิสลามหรือเปล่าที่ใช้กฎหมายของศาสนามาเป็นกฎหมายของรัฐและบังคับใช้กับคนที่ไม่นับถือศาสนานั้น
อืม อืม
บางเดือนนะครับร้านค้าที่เจอวันพระใหญ่เข้าไปเนี่ย สี่ห้า วันเนี่ยยอดขายหายเป็นล้านเลยนะครับ
หมายถึงที่วันหยุดแล้วเจอวันพระใหญ่ติดกัน
วันหยุดเจอวันพระใหญ่แล้วก็ห้ามขายในใกล้สถานที่ราชการ
อืม
และ แต่มีตู้วายอยู่ในที่ห้องราชการเต็มเลย
อืม
นะครับแต่ร้านค้าโชห่วยใกล้ๆเนี่ยห้ามขายเพราะกลัวราชการมาซื้อ
อืม อืม
นะครับไอ้กฎหมายวิธีคิดแบบนี้ครับมันเป็นราชการเป็นที่ตั้ง
อืม
ประชาชนเป็น ที่รอง
อืม
นะครับหรือโซนนิ่งตรงนี้ขายได้ขายไม่ได้
อืม
พอคิดว่าตรงนี้อยากจะขายได้ก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะตำรวจ
อืม
ชุดรักษาความมั่นคง
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้เป็นช่องทางทำมาหากินของรัฐทั้ง
ไอ้ที่ที่คุณพูดมานี่คุณไม่ได้ไปพานใช่ไหม
ไม่ได้ผ่านครับ
ต้องบอกตรงนี้ก่อนเอาหลักการก่อน
หลักการก่อนว่า
ถูกไหม
ว่า
ว่าคุณจะแก้ยังไง
ว่าเราต้องทำให้มีการผลิตที่ปลอดภัยการดื่มที่ปลอดภัยการโฆษณาที่ปลอดภัย
บ้านเรานี่เอามาใส่อาหารยังไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
คุณรู้ใช่ไหม
หรอครับ
เวลาเป็นรายการอาหารจากต่างประเทศเขาเอาเขาอาหารหลายชนิดเขาใส่สุราอะไร
ค่ะ
อืม
ต่างๆเนี่ย
ก็ต้องห่อไว้
ต้องห่อต้องเบลอหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
บอกไม่ได้นะว่าใส่อ่ะ
ครับ
กฎหมายบ้านเรามันเข้มงวดนะ
ก็เลยทำให้ประเทศเราไม่ไปถึงไหนไงครับประเทศอื่นเนี่ยวัฒนธรรมการดื่มที่ดีส่งออกมูลค่าเป็นหลายแสนล้านบาท
อืม
แต่ของเราต้องมาปิดเอาไว้ทำให้มีแค่บางเจ้าเอาเอาเอาหลายแสนล้านนั้นไปโฆษณาแค่บางเจ้า
เอาหลายแสนล้าน
อืม
ไปโฆษณาแค่บางเจ้า
ครับก็เป็นเจ้าที่ผูกขาดอยู่ทุกวันนี้ครับก็เห็นโฆษณากันได้ลืมๆๆครับ
อืม ก็คือ ยี่ห้อที่มีอยู่
ครับ
ไปแฝงไว้กับเครื่องดื่มอื่น
อ่าหรือว่าสปอนเซอร์ทีมชาติก็ยังได้เลย
อ่าสปอนเซอร์ทีมชาติ
อืม
นักกีฬาใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วคุณจะทำยังไง
ก็ผมคิดว่าถ้า ก็เลิกเลิกคุยเรื่องนี้กับเป็นเป็นเป็นเรื่องลี้ลับได้แล้วครับมาตั้งหน้าตั้งตาทำให้การแข่งขันเสรีมันเท่าเทียมกันโฆษณาได้
อันนี้คุณมาพูดถึงมิติเศรษฐกิจด้วยถูกไหม
ใช่ครับหรืออย่างผมเป็นผู้บริโภคเนี่ยผมจำเป็นต้องรู้ว่าของที่ผมกินผมจะแพ้ยีสต์ตัวนี้หรือเปล่า
เออ
ผมจะแพ้น้ำตาลตัวนี้ผมจะแพ้สีหรือเปล่าแต่เขาไม่สามารถโฆษณาบอกได้ว่าเขามีอะไรบ้าง
อืม
แบบนี้ก็เป็นสิทธิผู้บริโภคของผมที่ผมต้องรู้เหมือนกัน
อืม
มันโฆษณาเถอะให้ผมรู้เถอะว่าข้างในมีอะไร
อืม
ผมจะได้เป็นสิทธิ์ของผมเองที่จะดื่มหรือไม่ดื่ม
อืม
ทีนี้ รัฐเรารัฐเราก็กังวลว่าประชาชนคิดเองไม่ได้หรอกครับ
อืม
เห็นคนมีชื่อเสียงดื่มก็อยากจะดื่มกันถามว่าวันนี้ครับเราดูหนังเกาหลีอะครับ
อืม อืม
เราอยากดื่มไหม
อืม
บางครั้งผมดูแล้วผมยังคันๆปากเลยอยากดื่มโซจูทั้งที่ไม่ได้ชอบนะครับ
เออ อืม
อืมเราปล่อยให้ต่างชาติ
คือเกาหลีเขาเป็นวัฒนธรรมเลย
ครับแล้วถามว่าตอนนี้เจ้าไหนผลิตโซจูในประเทศไทย
อืม
ลองไปดูดิครับผลิตในไทยเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่ปล่อยให้เกาหลีโฆษณาโซจูได้แล้วก็เดินไปซื้อโซจูไทยที่ห้างสะดวกซื้อ
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับมันเป็นธรรมหรือเปล่า
อืม
นะครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเรามองมิติของความเป็นธรรมโอกาสทางเศรษฐกิจและความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าผู้ผลิตเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่จะผลิตและสื่อสารอย่างปลอดภัยให้ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นองค์คาพยพเดียวกันหมดครับในการจะทำทำวัฒนธรรมนี้กันใหม่หมดเลย
อืม อืม อันนี้คือ mission ของพรรค
mission ของพรรคของผมด้วยครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะยกเลิกพรบนี้มาตราสามสิบสอง
ปรับปรุงดีกว่า
ปรับปรุง
อ่าครับเพราะว่ามันก็โบราณแล้วครับปีห้าหนึ่งการโฆษณาอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
อืมปรับปรุงเป็นยกตัวอย่างมันต้องมีตุ๊กตาอยู่นะ
อันนี้เดี๋ยวให้ทางพรรคการเมืองเขาไปว่ากัน
อ๋อ
ครับผมรอบรรจุ
อ๋อเป็นรองประธาน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องเปิดกว้างกว่านี้
เปิดกว้างกว่านี้ครับ
อยู่กับความเป็นจริง
อยู่กับความเป็นจริงครับ
ใช่ไหมฮะไม่ใช่คุณกำลังใช้คำว่ามาตรานี้มันปิดกั้นรายย่อย
พี่รู้ไหม
และเปิดกว้างรายใหญ่
ตอนนี้เรามีงานสุราชุมชนที่เมืองทองธานีครับ
อย่าพูดนะเดี๋ยวโฆษณา
เอาก็ เขาจัดอะครับ คนชวนผมให้ไปถ่ายทอดดูว่ามียี่ห้อไหนมาขายบ้าง
คุณคุณมีคดีไม่ยังไม่พอเหรอ
เนี่ยผมก็เลยไม่ไปไงครับจัดงานที่เมืองทองธานี
คือเป็นสุราพื้นบ้านมหกรรมใช่ไหม
มหกรรมครับ
มหกรรมสุราพื้นบ้าน
แต่ห้ามโฆษณานะครับ จัดเอ็กซ์โปแต่ห้ามโฆษณานะครับผิดกฎหมายนะครับ
ไม่คุณไปไลฟ์ไม่ได้เลย คุณไลฟ์ไม่ได้เพราะคุณไลฟ์แล้วคุณไม่คุณไลฟ์คุณต้องคอยเอากระดาษคอยปิดยี่ห้อนะ
พี่ยุทธพี่ยุทธลองแล้วกัน ใช่ครับ
ให้
อืม
ไม่เห็นนะ
<chuckles>
ไม่เห็น
ปิดไว้เลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยน้ำผลไม้ผมว่าแบบ เราอยู่อย่างนี้พอแล้วครับผมว่าปีนี้ปีสองพันแล้วฮะ
อืม
สองพันยี่สิบละเราทำครับ
สองพันยี่สิบสามค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่ยุคเกาหลีเหนือนะ
คุณคุณต้องไม่ลืมอย่างที่อ้างอิงศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ค่ะ
พรบกฎเกณฑ์มาตรานี้ออกมาเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชน
ครับ
อืม
ใช่ไหม แล้ว
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะ
การ ทะเลาะวิวาทอาชญากรรมเรื่องของครอบครัวเมื่อกี้ที่คุณราเมศพูดถึงอะค่ะ
ก็ทุกอย่างในทั้งหมดเนี่ยครับมันมีความรับผิดชอบทางกฎหมายของแต่ละเรื่องอยู่แล้ว ผมเองไม่ได้ดื่มเหล้าผมเองก็สามารถทำร้ายร่างกายคนได้ถูกไหมครับ
อืม
อ่ะผมเมากัญชาก็ได้อะ
อืม
นะฮะผมอาจจะไปทำร้ายร่างกายคนก็ได้เพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวว่ารัฐจะต้องมามีหน้าที่บอกผมว่าคุณกินอย่างนี้นะแล้วคุณจะปลอดภัย
อืม อืม
นะครับถามว่าตอนนี้คนเป็นโรคไต มากมายในประเทศเนี่ยครับคุณต้องแบนน้ำปลาไหมครับ
อืม
ห้ามกินน้ำปลาเพราะน้ำปลาทำให้เกิดโรคไต
เขากำลังจะออกภาษีความเค็มคุณไม่รู้เหรอ
อ่าคุณก็เก็บภาษีเหล้าเพิ่มสิ
เออ
จริงไหมครับ
เออ
อืม
ไม่ต้องมาห่วงมากจนเกินไป
ไม่ต้องมาห่วงมากหรอกครับ
ประชาชนเขามี เขาวิวิจารณญาณเองอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ทุก
ไม่แต่บางทีคนบางคนก็ควบคุมไม่ได้นะ
ครับ
เออคุณก็เห็นใช่ไหมบางทีอ่ะ
ได้ก็เห็นครับ
เออ ข้างเมาเหล้าอะไรเงี้ย
อืม
เออเขาอุตส่าห์คุมไม่ดีอ่ะ
ก็ เอาสมมุติว่าผมเป็นรัฐเนาะแล้ววันหนึ่งผมอยากจะควบคุมคอเลสเตอรอลคนเพราะว่าทำให้หัวใจหลอดเลือดมัน เอ่อมันตีบผมก็เลยแบนร้านชาบูเงี้ยผมทำได้ไหมครับ
มันตีบ
กินชาบูเยอะๆก็ไม่ดีถูกไหมพี่ยุทธ
อร่อย
โซเดียมเค็มด้วย
เออใช่
แต่ถ้าผมบอกว่าทุกคนห้ามกินชาบูมากกว่าสองครั้งต่อเดือนเพราะผมเป็นห่วงสุขภาพท่านนะ
อืม อืม
แล้วท่านจะเอาเงินของที่บ้านเนี่ยมากินชาบูเยอะเกินด้วยนะเดี๋ยวภรรยาท่านจะมีปัญหา
อืมอืม อืมอืม
ผมก็ทำเป็นรัฐที่จู้จี้เกินไปหรือเปล่า
ก็มาบอกว่ากฎเกณฑ์แบบนี้มันเป็นรัฐจู้จี้
แต่ผมเข้าใจว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็เป็นไม่ได้เหมือนอาหารการกิน
คุณเอาไปเปรียบเทียบกับชาบู
ก็ถ้าผมเป็นรัฐก็เวลาคุณเป็นรัฐอะครับคุณมีหน้าที่ในการบอกว่าอันนี้ดีไม่ดีอะผมอาจจะขยายความไปก็ได้วันหนึ่งผมบอกแอลกอฮอล์ไม่ดีกัญชาดี
อืม อืม
อันนี้ก็รัฐ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมบอกว่าวันหนึ่งบอกว่าคุณขับรถ เอ่อฟอสซิลควันดำ
อืม
บอกว่าไม่ได้ต้องเอา อี วี เท่านั้นอันนี้มันคือ
อืม
จริยธรรมของของรัฐกับมุมมองของรัฐที่มีต่อประชาชนนะครับ
อืม
มันมันผูกพันกันทีนี้ถ้ารัฐเป็นประชาธิปไตยรัฐมีหน้าที่ส่งเสริมเสรีภาพและควบคุมให้คนเนี่ยมีความรับผิดชอบ
อืม อืม อืม
กฎหมายมันก็จะเป็นธรรม
อืมอืม
ครับ
ทั้งหมดนี้ที่ไล่เรียงมาเป็นกังวลไหมว่าต้องพ้นจากรองประธาน
ผมว่าไม่เกี่ยวกัน นะครับไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยว เชื่อมั่นว่าจะชี้แจงได้
ก็ผมเรียนอย่างเงี้ยว่า
เขาบอกว่าจริยธรรม ประมวลจริยธรรมต้องรักษาไว้และปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
ครับ
นี่เขาเขาบอกคุณละเมศ
ครับ
เออ จริยธรรม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่ากันในกรรมการแล้วกันครับพี่ยุทธครับ
เออ เดี๋ยวไปว่ากันในกรรมการ เพราะฉะนั้น